ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มาแล้ว บุคคลที่เราพูดถึงมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ เตรียมของย้ายเข้ามาอยู่นะ สมาชิกใหม่ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะพี่น้อง สวัสดีครับ มาแล้วนะคะพี่น้อง สมาชิกใหม่ เองจำปาดง มาถึงแล้ว ไปนอนแล้ว ไปนอนแล้วไปนอนแล้ว
แล้วแหละ
แล้วล่ะ
ไปไปจัดการ
อยู่มันอยู่สิเลยวะนี่
อืม
เอารถสามล้อน่ะไปอาหับเอา
สามล้อสิเลยโทรศัพท์คอย
เอา
เอาสามล้อไปห้าประมาณ
ไม่จะเอามาได้
ดึงมามันแลนมามันหูจักขึ้นอยู่มันมันมามันก็แลนวิ่งมาเลย
แล้วไง
มาถึงแล้วนะ ตอนนี้น้องจิโกมาถึงแล้วกับคุณตุ๊กกี้นะคะ
เนื้อเครื่องมันแลนแลนปุ๊บกระโดดขึ้นมาปุ๊บนอนปั๊บ
แล้วเอาเลย เอาเลยเขียว เขียวอะไร
จัดเลยค่ะ
ดีขึ้นยังครับลุง เที่ยวแห้งหมดแล้วนี่
ลุงช่าง
โอ้โหยาวเลย
โอ้ยาวเลย
อยู่จนเขาไล่นู่นล่ะ
อืม
โอ้ยได้เฮียงดีเนาะ
พี่ดำพี่ดำอ่ะ
หืม
พี่ดำอยู่
ก็อยู่จนเขาไล่นั่นแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ไล่
ลุงลุงกินเลียว
ลุงมองลุงมองหน้าผมไล่แต่เมื่อวานแล้ว
กินเลียว
ลุงมองหน้าเลย
บอกว่าไล่ก็ไม่ไป
อืม
ไล่ก็ไม่ไป
อยู่จนเขาไล่
เออ
ไป
นั่นไง
ไปแล้วก็มาไหม อืมไล่แล้วก็ไปแล้วก็มา พอหายโกรธแล้วก็มา
นี่หายโกรธแล้วก็มา มีโกรธด้วย สุดยอดนะ
นุพาไปไหนอ่ะ
โอ้มันให้ไปถ่ายรูปอยู่อยู่สะพาน
บอกว่าจิ๊กโกโดนเมียไล่คนเข้าคนของมาอยู่กับลุง
ถ่ายรูป
โอ้วันนี้คือเอาของมาด้วยใช่ไหมคะ
เอามาแล้ว
ขนของมาแล้ว
ขนของมา
โอ้โห
เต็มรถเลย
เต็มรถเลย
ยังไงตอนขนขึ้นของขึ้นรถ
มันไม่ได้ตั้งไว้ไงนะ ไม่ได้ว่าเมียไล่นะ
เมียไล่ให้มาอยู่จำปาดง ตุ๊กตุ๊กกี้ ไล่ดิโกมาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
แล้วป้าในบ้านบอกว่าจิ๊กโกโดนโดนเมียไล่หุบข้าวหุบของมาอยู่กับลุงวะ
อืม
ขนไม่ใช่เหรอผูกอะไร
คนของมาอยู่กับลุง
มีเหลือง
ก็ลุงก็จะมีนะคะ ผู้ช่วยมาเพิ่มนะคะเนาะอยู่ยาวเลยว่าสั้นนะคะ ก็โอ้
อืม
วันนี้ทำอะไรกันพี่ไม่ได้ทำอะไรเนาะวันนี้เนาะ
ดีมากดีมากเนาะทุกคน
อืม
จ่าเอ็มก็เกิดไม่รับโทรศัพท์งั้นเนาะ
วันนี้วันพระเนาะ
<laughs>
ก็ทำ
เราถ่ายคลิปอยู่ป่ะลุง
มันก็มัน อัตตามอัธยาศัย
อืม
วันนี้
เนาะ
ถ้าไม่ถ่ายช่างไฟก็ติดตั้งตู้
อืม
อืม
แอนไปบิ้วเลยปะ
ฮะ
แอนไปบิ้วบิ้วเก่งๆไปบิ้วไป
บิว
ไปบิ้วไปบิ้ว
ไปไปเอาคลิปมือไปเลย
ไปไปบิ้วไปสร้างอารมณ์เนี่ย
สุดตะลึงเว้ยนู่นน่ะ
อืม
เออไป
ไปสุดตะลึง
มาแล้วพี่น้อง ขนของมาเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย ช่างไฟมาดำอะไรเนี่ย จ่าเอ็มจ่าเอ็ม ลุงบอกว่าให้จ่าเอ็มมาทางนี้เร็วๆ นี่นี่นี่เอ็มมาเร็วๆ มาแล้วมาแล้วนะคะ อันนี้ติดตั้งอะไรคะ
ตู้ครับ
ตู้
ตู้เบเกอร์
ตู้เบเกอร์ ไฟเฟสสามบ่
ครับผม
ตู้เบเกอร์ไฟเฟสสามนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ทีมงานนะคะ ไฟฟ้า โอ้โห เราไม่ได้ใส่หมวกมา มีลูกค้าเยอะนะวันนี้ โอ้ ช่างดำสืบเสิร์ฟถึงใครนี่
ผมไปเสพสั่งเพิ่นครับ
ใส่เครื่องปรุงให้เพิ่นหรอบ่
แต่ให้ญาติที่เพิ่น
อ๋อช่างดำไปเสิร์ฟ
จัดเรียบร้อยแล้วครับ
ไปเสิร์ฟช่างปูกระเบื้อง
สร้างมีไฟในสร้างนะ
กับอีโพะบ่
ครับมีพ่อครับสร้างเพิ่น
โอ
พ่อเจ้าบ่นั่น้
ครับแล้วก็
พ่อพ่อเจ้าบ่เป็นปูนให้นะ
เออเออ
ครับ
โอ้พ่อเจ้าเนาะ
ครับเมื่อวานนี้ก็คือกันละแต่ว่าผมก็เป็นแนวร่วม
อ๋อเป็นแนว
แนวร่วม
เป็นแนวร่ม
อยู่ห่างจากสามครับ
อืม
ทำสัญญาไม่จ้างแล้ว
โอ้โห ดู โอ้ อ่า
เอาถ่ายน้ำนะถ่ายไป
แก๊งแก๊ง อันนี้แก๊งเหรอ
ยังห้าร้อยเลย
อันนี้แก๊งอะไรนี่ โก อันนี้แก๊งอะไรครับ
ขายเมื่อ ขายขายเมื่อ
โก แก๊งอะไรครับ
ไปสมัครงานมาครับ
บ่ มาสมัครงานบัดนี้เตี๋ยเอิญมาสัมภาษณ์
ออกไปสมัครงาน โอ้ เอิญมาสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์เลยไป
เอิญเอิญมาสัมภาษณ์
ไปไปไป
อัน
เออ เออ
ก็จะมาสมัครงานผมไหมครับ อัน
เออ เออ
ฝากสัมภาษณ์นะครับ
เออ
ผมบอกว่าฝากสัมภาษณ์แล้วมาสมัครงานมาจากญี่ปุ่นมาสั่นวะ
รับหรือบ่รับ
มามา
เจ้าสิละ
สมัครงาน
หาค่าแว่นคืนเมียกัน
สมัครงานอะไรครับ
สมัครงานเป็นกรรมกรไหม
โปรไฟล์ยืนโปรไฟล์ก่อน
โอ้ยว่า
โอ้ยผมเป็นฝั่งคุมงานมาสมัครคุมงาน
โอ้อันนั้นมีตำแหน่งไม่ว่างแล้วทางนั้นอ่ะเอาไปเถอะเออเต็ม
เต็ม
ของเพลิน ตำแหน่งของเพิ่น
เฮ้ยเดี๋ยวคนเก่าเขาจะไล่ออกแล้ว
อ่ะ
คนเก่าเขาจะไล่ออกแล้ว
บายตำแหน่งคุมงานไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องเคลียร์กันละ
เอาเผื่อเผื่อกลับบ้าน
ไปไปสัมภาษณ์กับเพิ่น
เผื่อกลับบ้าน
ไปนั่งสัมภาษณ์กับเพิ่น
โอ้โหเขาได้กินข้าวก่อน
ไปนั่งสัมภาษณ์งานกับเพิ่นน่ะดิ
นี่ไงเขาเซ็นแล้วเนี่ยเขาเซ็นรับแล้วเนี่ย
เซ็นรับแล้ว
นี่ดูเงินเดือนนี่
โอ้เงินเดือนสองแสน
เออนี่เงินเดือนนะสอง
เงินเดือนสองแสนเลย
บอก
บ่มีใครรับก็รับเองเลย
ไม่มีไม่มี
อืม
แต่ก่อนอื่นต้องกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
ครับผม
ได้แล้วได้แล้ว
แจ๋วแจ๋ว
บะหมี่สองก้อนครับ
สองก้อนเอ้ยงานไม่ทำแล้วกินเยอะอีกนะ
เอา
เฮ้ยเมื่อเช้าเขาไปตรวจงานเรียบร้อยแล้วไปดูคลิปอีกแล้วไปดูคลิปอีกแล้ว
พิเศษพิเศษ
คลิปเดียว
สองคลิป
เมื่อเช้าเรารอดูคลิปอยู่สิบโมงมั้งคลิปแรกใช่ไหม
อุ้ยสิบเอ็ดโมงครึ่ง
เออสิบเอ็ดโมงเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าคนคุมงานคนคุมงานไง
ก็พี่ต้องมาตรวจงานไงแต่แต่มาสมัครนะตำแหน่งนี้ไม่ได้
ก็นั่นแหละผมถึงอยาก
ตอนนี้เราขาดแค่กรรมกร
คิดดูว่าตอน
จะทำไม่ทำ
เดี๋ยว
นี่พี่พี่ดำมาแล้วเลย
ออกมาตอนสิบเอ็ดโมงกว่า
โอ้อันนั้นก็ผู้ช่วยช่างโอ้เดี๋ยวช่วยลุงช่างได้ดีเลย
คิดดูว่าตอนนี้
คึกคักนะวันนี้คึกคักนะ
ดำด
มาสมัครงานแล้วอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งตำแหน่งพี่โกสมัครตำแหน่งอะไรครับ
ก็ว่าจะสมัครตำแหน่งเขาเนี่ยแหละมันเต็มไปแล้ว
โอ้
ำเหลือแค่กรรมกรนะ
คือเหลือ
เอาไหนว่าจะ
กรรมกร
ไหนว่าจะใช้เส้นไงก็สักขวดสองขวดเขาก็ออกให้แล้วเนี่ย
ที่คุยกันอยู่
อืม
บอกจะใช้
ได้สักสามขวดเขาก็สละตำแหน่งนะ
โอ้ยขวดเดียวเขาก็กระพริบตาแล้ว
เออ
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านผ่าน
เดี๋ยวกูแกล้งไม่สบายนะมามาคุมแทน
ป้ามาแล้วป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับเออเงินเลยนะ
เมื่อเฉยเมื่อเฉย
ก็ได้ชุดละบายพวก
อ่าเดี๋ยวเข้าซื้อไผ่เดี๋ยวผ่าน
มาแล้ว
ชุดไผ่ยัง
เอา
เอาเอา
เออเออเออ
อืม
เมื่อกี้ไปทำคลิปมา
สิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดออกพรรษา
รู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อเจ็ดจากพรรษา
เออ
เซอร์ไพรส์
โอ้ลูกสิบวชเหรอ
เออบอกว่ามีคนอันทักไปหาแม่มันมาสั่นมันว่า
ใครไปหาแม่เหรอล่ะ
เออ
แล้วไม่สิบวชกันว่า
นั่นไหนมันสิบวช
ไม่จะพ่อใคร
โอ้
นั่นดิเพิ่นบอกเองคอยบ่ได้คอยบ่ได้มาโน้ได้นี่นะ
แล้ว
โอ้เปิดตัวแล้วใครจะบวช
ภาพใหญ่ภาพใหญ่
อ้าวชิดบ่
จะบวชอีก
ภาพใหญ่นะ
สรุปว่า
ชิดจะบวชเหรอ
นั่งก่อน
หลายประเด็นในคลิปนี้เนาะ
โอ้ชิดจะบวชบ่อน
เอาบวชอีกเนาะ
โอ้บวชอีกวะ
จะไปล้างห้องน้ำก็จะไปแย่งพี่ปุ๊เขาอีก
มันก็เหลือแค่กรรมกรละตอนเนี้ย
โกอย่ามาแย่งพี่นะ
มันมันมันก็เป็น
โกอย่ามาแย่งตำแหน่งพี่นะ พี่มีนะ
ครับผมก็ฝืนใจอ่ะฝืนใจทำ
ฝืนใจเออฝืนใจทำนะ
ฝืนใจทำเอาไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้ย
พูดถึงช่างดำแล้วมือไม้อ่อนเลย
ได้ยินว่าสิมาเป็นกรรมกรปั๊บเราโวยวายแล้วอุ้ยมาแย่งตำแหน่งเราบ่ได้
แย่งแย่งแย่งตำแหน่งดำดำอีกว่ะ
โมโหแล้วนะ
คือคักนะ เอฟ ซี วันนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศนะเนี่ยมาพบหน้าพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวนะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ